กระผมไปลงศาลาโอสถของหมอปลัดเลมา เล่าอาการของพ่อครูให้หมอปลัดเลปรุงยาให้ อาการอ่อนเพลียแขนขาไม่มีแรงและนอนไม่หลับจะดีขึ้นตามลำดับนะขอรับ พ่อขวัญ
พ่อครูกินหน่อยนะจ๊ะ เออ กินอย่างไรเล่าพ่อประจง
ก็กิน
ข้าไม่กินยาฝารั่ง
พ่อ ใครๆก็ว่ายาฝารังดีหนักหนา พ่อกินเสียหน่อยเถิด
หากข้ากินยาไทยแล้วยังไม่หาย ข้าก็จะตายไปพร้อมกับยาไทย
เหตุใดพ่อจึงพูดเยี่ยงนี้เล่า คุณประจงเขาอุตส่าห์
ข้าบอกว่าไม่กินไง
หากพ่อครูไม่กิน ต้องไปทูลเสด็จพระองค์ชายเจ้ากรมหมอหลวงเองนะขอรับ
อย่าอ้างพระนามเสด็จพระองค์ชาย ระวังหัวจะขาด
พระองค์รับสั่งให้กระผมไปนำยาจากหมอปลัดเลมาพระองค์ทรงห่วงว่าหากพ่อครูเป็นกระไรไป จะหาคนมาสืบทอดละครชาวบ้านไม่ได้นะขอรับ
จะให้ข้าเชื่อกันนั้นหรือ วันนี้ ยาไทยก็ไม่กินแล้ว พึ่งพาแต่ยาฝารั่ง แล้วต่อไปในวันข้างหน้า ก็คงดูกันแต่ละครฝารั่งกระมัง ละครชาวบ้านของข้า ก็คงจะตาย ไปพร้อมกับข้า